โทรหามันโทรหามัน ไม่รับวะ
โดนไปเนี่ย
ตายไปเนี่ย
กูตายชัวร์เลย
ไม่รับวะ อยู่ไหนเนี่ย
ก็กลัว
กูอยู่ตรงนี้เหมือนกันเนี่ย มึงมอไซค์อะ
ดี ดีวะใช่ไหมใช่ไหมใช่มันไหม
มัน
ใช่ไหม โอเค
โอเคครับละ
มันลงแล้วมันลงแล้วเอามันดิ
อ๋อเปิด UF นะ
ตาย ตาย เธออย่านัวเธออย่านัว มันเป็นเนินมันเป็นเนินปล่อยพี่ก็ได้นะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบให้หมอมาให้หมอมาดีกว่าเพื่อนให้หมอมาดีกว่าเพื่อน
หัวม้าด้วยหัวม้าด้วย
เฮ้ย
แทงดิเนี่ยหัวม้าเนี่ย
แทงนี้ตัวเดียวอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างสี่คนพอไม่ต้องลงไปแล้วดักข้างบน
เรียกปล่อยเพียวเรียกปล่อยเพียวเรียก
อิ่มส้นตีนจัดเอาเนี่ย ไอ้แต่มันที่นี่มันชุบ12 วิเลยนะเนี่ยใช่ไหม ผมนับอยู่เมื่อกี้
ฮัลโหลมีดเล่นดิอย่าแย่งกันเล่นแค่คนเดียวเอง
มันเป็นเนินอ่ะ
เป็นเนินพี่อ่ะน่าเล่นนะ
มันเป็นเนินนะที่จริงคนปล่อยเนี่ยตีพวกมันทำไมวะ
มึงเปิด UF นะ
มึงเปิด
นี่แอบอ้างเลยอ่ะ
มึงเปิด UF
อันนี้แอบอ้างเลยอ่ะแอบอ้างคนอื่นได้ด้วยเหรอ
มึงเปิด UF
จริง
มึงเปิด UF เหรอ
ถูก ต้องเอาศพมารวมกันดิ
ส่งคนขึ้นไปรวมกันดิ ไปเรียก UF มาดิไปเรียก UF มาคนนึงเจอ UF ป่ะเบอร์ UF หน่อยดิ
ว้ายจะโดนกระทืบ เกาะควรจะ6 วิชุบแบบ10 วิเนี่ยชุบที่ผมเล่นแบบปกติเกาะ6 วิ ชุบ10 วิ
หมอยังบอกหมอยังไม่ให้ชุบได้ปะ สอรี่อ่ะ เพื่อนเราไปไหนน้องๆอ่ะ
No romance no romance to be mine ก็จะมีวันแต่ว่า
เรียก UF มาให้หน่อยดิสองคน
<laughs>
พี่มีคนไหนพอพี่ ใครของเขา ไม่เป็นไรพี่43ใช่ไหม ลูก้าชุบเลยก็ได้เนาะ มีดีป่ะดีป่ะ
อัพอัพ
ปลดล็อกเว้ยปลดล็อกเว้ยพี่แชมป์เว้ย
รถกันด้วยนะล็อกรถกันด้วยล็อกรถกันด้วยล็อกรถกันด้วยเช็ครถตัวเองด้วย
เฮ้ยฉันยิ้มฟันเหลืองเลยวันนี้
ครับ พี่เวมครับ ไม่มีคนมาแอบอ้างพวกพี่อะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพวกคนที่นอนอยู่ครับเขา มี story กับผมอยู่แล้วเขามาตีพวกผมครับ แล้วเขาก็บอกว่า ผมตีพวกเขาบอกว่ามีเรื่องกับ UF นะมึงมีเรื่องกับ UF นะแล้วบอก เนี่ยโหมาครับใส่ชุดแบบพวกพี่เนี่ยครับ
สูทเท้าด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ชุดเขาครับเขาแอบอ้างพวกพี่ครับเขาบอกว่ามีเรื่องกับ UF นะมีเรื่องกับ UF นะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนตอนนี้ประชุมอยู่ แล้วเรามีเรื่องอะไรกับเขา
เขามาขอใจสวยครับ เขาชื่อว่าแบ็คแบ็คอะไรสักอย่างหนึ่งเขามาขอใจสวยที่ land นะครับเขาบอกว่า100,000ครับให้คนที่ยืน
แบ็ค
land นะครับจ่ายเขา
เอาหมออุ้ยหมอโอ้หมอทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับใช่
หมอทำอะไรอ่ะ
ใช่ผมก็บอกว่าไม่น่ามีแล้วเขาก็มาเปิดพวกผมครับแล้วก็มี story แล้วเขาผมตีเขาอยู่ตรงเนี้ยครับเขามาบอกว่า
เอาหมอ
มีเดี๋ยวมีเรื่องกับ UF นะถ้าตีเขาอะ หัวมาครับ
เอาหมอโอ้งอม
แต่ไม่ใช่ แบบพี่
คุณก็จัดการเลยแต่ถ้ามัน
แต่เขาแอบอ้างพวกพี่นะครับพี่พวกพี่ไม่เอาเรื่องอะไรหรอ
นี่ไม่ว่างครับ
อ๋อโอเคครับ
ตีไปก่อนเดี๋ยว
ได้ครับได้
ครับ
เออ UF อ่ะ UV อ่ะ UV U เรือ U เรือ U เรือแก๊ง U เรือรู้จักอ่ะ U เรือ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 รู้จักอ่ะ U เรือ
ได้เนาะไปเรากลับที่เรา
พี่ลิ้นหมอมาขอศพพี่
U เรือ U เรือ เราโดนฆ่างาบช่วยด้วยช่วยด้วยได้ไหม ช่วยด้วยได้ไหม
ครับเรากลับเลยครับเรากลับ
กลับแลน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 
ฉีดยาด้วยครับฉีดยาด้วย
ฉีดยาด้วยครับ
หมอรู้ป่ะเจอผม UF นะเนี่ย UFA อ่ะ
เออจะไปยูฟ่าจะไปยูฟ่า
รู้จักเปล่ายูฟ่านักเตะยูฟ่ามา4 คนเนี่ยยังไงเนี่ยพวกมันเนี่ย
ขึ้นโคกับ
เจอ UF หน่อย
เออ
ไม่รู้
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
ยืมเข้ามายืมเข้ามา อันนี้เขาให้แล้ว
อันนี้ออกไงอ่ะ
ว่าเอาแม่งเลยไหมเนี่ย
ผ่านแม่ง
ใส่แม่ง
เราผ่านมันดีกว่าเฮ้ย
เอาแม่งเลย
มาดิ
วิลลี่ก่อนวิลลี่ก่อน
วิลลี่มาเกาะก่อนวิลลี่วิลลี่มีเกาะใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้วิลลี่ช่างแม่งแล้ว
แล้วดูดิ
อย่างงี้ฟังพี่คนละ10 20ตัว
ได้
เออ
ขอแค่บอก
มาคนชุบแล้วเรียบร้อยชุบอะตึงหมาอยู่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 
เอ้ย
หมาอยู่หมาอยู่รอบเลยนะ
มาอยู่มาอยู่เก็บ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 
เกิดเกิดเกิด
เป็นไรอ่ะ
เป็นไหมครับ เป็นหนู
นี่ไง
ทุกเพื่อนทุกเพื่อน
เข้าสองพอเข้าสอง
กูตายโดนเทศ
สองคนนี้ยัดดิ สองคนพอ
<laughs> สวยเฟิร์กเฟิร์กสวยสวยเฟิร์กสวยเอา
ให้มันยืนอยู่บนเนี้ยให้มันยืนอยู่บนเนี้ย
เฟิร์กเอาสวยสวยเฟิร์กสวย
เอาดิข้างล่างอ่ะเล่นกันที่สองคนอ่ะ ทางหลวงก็แชมป์เล่นดิ ใจเย็น
โอ้โดนลาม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  โดนลามโดนลามโดนลาม เออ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 อะเออ
ออกมาออกมา
เออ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 สวยเออสวย กูไม่ได้เอากูไม่ได้เอากูไม่ได้กูไม่ได้ไม่ได้อย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มเอากูไปไหนไม่ได้อย่าอุ้ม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  สวย สวยเอากลับมาคืนเดียวสวยสวยสวยไอ้นี่มันเป็นนะเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นนะเนี่ย
รวมศพเพื่อนเราหน่อยรวมศพเพื่อน
แยกศพแยกศพเขากับไอ้นี่หน่อย หมอชุบแก๊งผมก่อนนะครับ
แยกศพเลย
หนูเกลือ หนูเกลือ
เอาไปไกลๆเลย
ไปเอาของเติมของ
ยาได้ครับหมอ
ไปอันนี้มาพี่
ขึ้นรถรอดิขึ้นรถรอดิใครไม่ทำอะไรขึ้นรถรอดิ
ลูก้าลูก้าไปล็อกรถ
หมอครับฉีดยาเนี่ย ฉีดก่อน
เลเวลล่างนะ รถใครว่าง ใครว่างเอารถไปด้วยอยู่เอาเพื่อนไปไหนเพื่อน
ฉีดยาได้ครับ
ได้ครับสักครู่ครับ หมอชุบคนไหนอ่ะ
ชุบผ้าแดงฉีดยาได้ครับ
ขี่ด้วยครับหมอ
นะครับ
อุ้ยเมื่อกี้ล่วงเยอะจ้า
เยอะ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 
อะไรเนี่ยนี่ขนาดฉลามเนี่ยบอกเลยถ้าแดกเกอร์3-4 คนทั้งแก๊งแล้วนะเนี่ย
ฉีดยาฉีดยาหน่อยหมอฉีดยาหน่อย
ฉีดยา
ครับผมครับ
หมอดูไอ้ม้านี่ดิหมอ
เก็บอาวุธ
ม้ามันดีดอะหมอ
เก็บอาวุธด้วยครับ
ขอโทษครับโทษโทษโทษครับโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ
ต้องไปกดเพนก่อนอ่ะไม่มีเพน
ได้ชิวๆเดี๋ยวเปลี่ยนชุดด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดด้วย UF ได้
เจอนะ UF FA
ไปไหนวะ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 
ไปไหน
เลเวลล่างเลเวลล่างแล้วเลเวลเซ็ตของชัวร์ตรงเนี้ยรีของชัวร์หมดแล้ว
เบ้
อ้า
อีกคนทำมึงลงไปเอามันดิคนเดียวอ่ะ
ไปมาดิ
โอ้โดนแทรกโอ้ข่วย
ข้างถนนจัดอะ เอาไปรวมกันดิ ไปน้องขึ้นรถไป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 ขึ้นรถปล่อยพวกกุ้ยมันนอนไปขึ้นรถขึ้นรถ
แม่งด่ากูกุยข้างถนนไอ้เหี้ยต่อยกูไหมมึงต่อยกับกูไหม หมอทำดีหมอทำดีโอ้รักหมอครับรักหมอ ผมครับผม ติดดาวด้วยครับ โอ้
เดี๋ยวนะครับคุณหมอ
ฉีดยาด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
มีเพนแบ่งไหมอ่ะ
ไอ้บิลลี่ไม่เอาอะไรเลย
เราไป
กูไม่มีเพนโอ้กูโดนแทง
ไป ของก็ตอนแรกกูบอก
ตาย
มึงแล้วว่าให้ไปให้เอาของก่อนมึงไม่ยอมเอาอ่ะ ฉีดยาเลยครับ
ฉีดยาแล้วฉีดยาเลย
ไม่เลือดมันร้อนไงเมื่อกี้มันบอกว่าเอาป้าเอาป้าเอาแม่งดิ
เข้าใจคำนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคำนี้ไม่ถูก
เออไม่ได้เลยอ่ะได้ยินไม่ได้เลยอ่ะ
ได้ยินปุ๊บแม่งขึ้นเลยเฮีย
ผมครับหมอ
ครับ
เมื่อกี้ อะดรีนาลีนแม่งสูบฉีดจัดอะ
ได้อย่างงี้
เจอกันบ่อยหน่อยนะหมอ
หน่อยเนี่ย
เจอกันบ่อย
อย่างเงี้ย
หมอบอกกูเจอมาทั้งอาทิตย์แล้วช่วงเนี้ยกูเจอมาอาทิตย์แรกอะเต็มเต็ม
ตัว
มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยร้านเสื้อผ้าก่อนแป๊บนึงแม่งอยู่เลเวลล่างนะแม่งอยู่เลเวลล่างนะ มันทางไปเลเวลล่างแน่นอน